อื้อหืออื้อหือ
เออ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 
แต่มันจะร้องไม่ได้ตอนเต้น มันต้องไหล
เธอก็แค่รับไปร้องร้องก่อนร้องก่อนไปเรื่อย เธอไม่ต้องบอกสิ่งไหน ตอบแทนมาให้ฉันซ้ำฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด แค่เศษส่วนหนึ่งจากใจของเธอ หากพอจะมีให้ฉันขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
ตอนนี้ตอนนี้
อันนี้คือสี่แปดเต้นกับแดนเซอร์ ถูกไหมลูก
ครับ
นะ อ่ะเสร็จปุ๊บโซโล่จะเป็นโซโล่ของเต๋า พี่พี่เตยไม่ยุ่งนะ ไปสามสองอันนี้อาจจะอาจจะอาจจะไม่ต้องเต้นท่าล่าง สองแปดแรกเอาสองแปดหลังไม่เอา
อ่ะ
อ่ะเต๋าพี่เพลงก่อน เต๋าเดี๋ยวเต๋าไปคิดมาตอนนี้เวลาหมดนะลูกโซโล่สี่แปดฟังฟังพี่ก่อนนะ
ครับ
สองแปดแรกเมื่อกี้ที่เต้นพี่เตยเอาแต่สองแปดหลังพี่เตยยังไม่เอาเพราะว่ามันเป็นท่าล่างเดี๋ยวเต๋าลองคิดที่เป็นท่าบนมาก่อนนะลูกแล้วตอนวันนี้เดี๋ยว เอาท่าท่านี้
ถ่ายวิดีโอ
อ่ะมา ถ่ายแล้วเดี๋ยวเต๋าไปเปลี่ยนเสื้อนะลูก เอาท่าท่าฮุกให้ได้ก่อน
ไอ้
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่ง
ยืมโทรศัพท์ใครอะ
เอาไปเอาไปข้างนอกก็ได้ปะ
ครับ
ไปเอาของเพื่อนมาถ่าย ไป ถ่ายเซตนี้ก่อน เอาของใครมาถ่ายไหมถ่ายตรงนี้ดีกว่าเงียบๆดิ
เรมยืมโทรศัพท์หน่อย แย่งเลย
มาลูก
จะทวง ที่ได้ไหม และเพื่อใจสักหน่อย นับหนึ่งเวลาสักหน่อย
มีหัวใจแล้ว
เอาเอาแบบผสมผสมดิ
ได้ครับ มานานแล้ว
แต่อันนี้มันไส้เล็กอ่ะเนาะ ดีอ่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรเนี่ย
อาเชอร์
รู้ว่าอย่าอย่า ทำทำเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งทำไม่ได้ฝึกฝึกฝึก
เอ้าทำไมไม่ได้
เอาเอา เอา เจ็บไหมเจ็บไหมน่ะเจ็บไหมน่ะ เจ็บตีนไหมน่ะ
เดี๋ยวไปเจอของนั้นนะมันแข็ง ทำยังไง มันต้องเป็นกลมๆใช่ป่ะ
จับโน้ตได้ปะ
ศิลปะมันต้องมีการผสมผสาน
ใครนะ
อย่างไอริตามเนี้ยสแกตตามเนี้ย
อืมทำไม่เป็นอย่างนี้
ยาก
อืม
มันต้องรู้เมโลดี้เว้ยประเด็นอะ
ใช่ อันนี้มันเพลงของใครเนี่ย
เพลงของเรา เต้นอย่างนี้เหรอ
นี่ผสมผสานใช่ไหม
สับประหลาด
ชาวบ้านก็สัตว์ประหลาดมาตลอดอ่ะ
ฮะ อ๋อก็เกินไปเนี่ย
เออ
ขับเบิ้งขับเบิ้ง ก็สิบ จะหางานให้เจ้าของดีละ
มา มาร่วมกันสร้างสรรค์ศิลปะ
ขาไม่เบี้ยวเลย